จังหวัดมุกดาหารได้ถูกกำหนดให้เป็น1ใน 5 จังหวัด 6 เขตเศรษฐกิจพิเศษนำร่อง ตามความเห็นชอบของรัฐบาล เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปีหน้า ปัจจุบันแผนการพัฒนามุกดาหารสู่การเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนั้นอยู่ในขั้นตอนไหน แล้วก็จะต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้าง ติดตามได้จากรายงานของคุณพัทยาทองเฟืองในเปิดประตูสู่อาเซียน
ทั้งคนและรถบรรทุกทยอยเดินทางข้ามพรมแดนไทยลาวที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 จุดผ่านแดนถาวรเชื่อมมุกดาหารสวรรณเขตที่เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี 2549 อีกไม่นานจุดผ่านแดนถาวรที่นี่จะคึกคักมากขึ้นกว่าเดิมหลังรัฐบาลเห็นชอบยกมุกดาหารเป็น1ใน 5 จังหวัด 6 เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษระยะแรกของไทยนำร่องรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนปัจจุบันกำลังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมการ
เขตเศรษฐกิจพิเศษในขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของรัฐบาล นะทางสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ซึ่งเป็นฝ่ายเลขาเนี่ย กำลังพิจารณาเพื่อให้ได้ข้อยุติในส่วนของหนึ่งคือพื้นที่นะว่าจะเป็นทางจังหวัดหรือโซนแค่อำเภอไหนจุดไหนบอนเดอรี่อยู่แค่ไหน ประการที่สองคือว่าจะต้องได้ข้อยุติว่าการมาลงทุนตรงนี้เนี่ย จะ ให้สิทธิพิเศษแก่นักลงทุนอะไรบ้าง
ผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวเพิ่มเติมว่าปัจจุบันมีข้อเสนอกำหนดโซนจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษใน 3 แนวทาง 1 คือบริเวณโดยรอบสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 2 คือ 3 อำเภอริมแม่น้ำโขงและ 2 อำเภอบนถนนเส้นหลักและ 3 ครอบคลุมทั้งจังหวัดและอีก 2 จังหวัดใกล้เคียงซึ่งกำลังอยู่ในขั้นตอนการศึกษาพื้นที่ มุกดาหารตั้งอยู่บนระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตกหรือ East West Economic Corridor เชื่อมต่อเส้นทางการขนส่งสินค้าจากมอละแหม่งในพม่าสู่ปลายทางที่เมืองดานังเมืองท่าของเวียดนาม เขตเศรษฐกิจพิเศษที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้จึงถูกวางยุทธศาสตร์ให้มีความสำคัญด้านโลจิสติกส์ สิ่งจำเป็นเร่งด่วนที่ตามมาก็คือการพัฒนาระบบคมนาคม
ก่อนที่เราจะเป็นเขตพิเศษที่สมบูรณ์แล้วเนี่ยโครงสร้างต่างๆเนี่ยมันจะต้องเสร็จสมบูรณ์ก่อนโครงสร้างที่เราพูดถึงหมายถึงว่าอะไรถนน5สายที่วิ่งเข้ามุกดาหารไม่ว่าจะเป็นเส้นทางด้านเหนือด้านตะวันตก3เส้นทางและด้านใต้ที่เชื่อมกับอุบลเนี่ยจะต้องมีขนาดที่ มีความสามารถรองรับ รถขนาดใหญ่เข้ามาได้2ก็คือเรื่องของ terminal นะคลังสินค้าขนาดใหญ่นะฮะซึ่งตอนนี้กรมการขนส่งทางบกกำลัง ประสานอยู่กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ
<laughs> สัญญาณที่เห็นได้ในปัจจุบันก็คือบริษัทและห้างสรรพสินค้าที่ทยอยเข้ามาลงทุนในมุกดาหาร ราคาที่ดินที่นี่เพิ่มสูงขึ้นในเวลาอันสั้น หากจังหวัดชายแดนแห่งนี้สามารถพัฒนาเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนำร่องได้อย่างสมบูรณ์ จะนำมาสู่การลงทุนมากมายมหาศาล และกลายเป็นประตูขนส่งสินค้าทั้งขาเข้าและขาออก สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจมากมายให้กับจังหวัดมุกดาหาร จังหวัดโดยรอบ ประเทศไทย และภูมิภาคอาเซียนโดยรวม พัทยาทองเฟือง สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
นับถอยหลังอาเซียนหลอมรวมสู่ความมั่นคง ความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจ เชื่อมโยงมิติทางสังคมและวัฒนธรรม เพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันในเวทีโลก เพื่อประโยชน์ร่วมกันทั้ง 10 ประเทศ มุ่งสู่ความเป็นหนึ่งในการก้าวสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558